ฝากท้องต้องรีบ คุณปุ้ยแพ้กล้วย คุณมะนาว แพ้ปาท่องโก๋ พี่เจนบอกว่าแพ้เครื่องสำอาง คุณปอแพ้ความหล่อ อุ้ยเอาค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ชมพู่เองค่ะ นี่กำลังคุยกันอยู่ค่ะว่าใครแพ้อะไรกันบ้าง ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ อาหารที่ปกติเรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจู่ๆวันนึงดันแพ้ขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่ะถ้าเอาไฮโซไฮโซหน่อยที่นิยมกันนะ ก็คือแพ้กลูเตนในข้าวสาลี ขนมปัง ไข่บะหมี่ พอกินปุ๊บนะผื่นขึ้นทั้งตัวหายใจไม่ออก ผู้อยากจะบอกว่าทุกคนล้วนมีความเสี่ยงอยู่ในตัวโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำยิ่งคนท้องยิ่งเสี่ยงยกกำลังสอง ดังนั้นการฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกับตัวแม่และเด็กที่อยู่ในท้องค่ะ เพราะคุณหมอจะมีการคัดกรองความเสี่ยงต่างๆ มีการซักประวัติ ตรวจโรคประจำตัว ตรวจเบาหวาน ตรวจความดันโลหิต ตรวจเลือด ตรวจสารเสพติด ตรวจพันธุกรรม โครโมโซม และอีกสารพัดที่อาจเสี่ยงต่อลูกในท้อง รวมทั้งตรวจสอบประวัติโรคต่างๆของคนในครอบครัวอีกด้วย เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าตั้งท้องอยู่รีบไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ โดยเฉพาะสามเดือนแรกที่ตั้งท้องเนี่ยดีที่สุด จะได้มีการตรวจหาความเสี่ยงต่างๆที่ซ่อนอยู่ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เราอาจจะไม่รู้ตัวสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องนี้ฝากครรภ์เร็ว ลดความเสี่ยงเลี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนด มาร่วมกัน save แม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันเถอะค่ะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว